แตมคิดถึงแม่เหรอ เอ้า โทรอีกแก เอ้า เอ้า Happy birthday อ๋อ โทรมาร้อง Happy birthday ให้ฟัง ยังไม่ถึงวันเกิดแม่เลย อ้าว เอ้า โทรอีกแก <laughs> ขยันโทรจังเลยนะ โอ้โห Happy birthday เหรอ อ๋อ ใกล้วันเกิดแม่ยัง ใกล้ยัง โอ้โห แต่มีของขวัญให้แม่เปล่าอ่ะ แต่มีของขวัญให้แม่เปล่า ฮะ แต่มีของขวัญให้แม่เปล่า แต่มีเปล่าของขวัญน่ะ อ๋อคุกกี้เหรอ อ๋อ มีปุ๊ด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 ให้แม่ อ๋อมีคุกกี้ให้แม่ อ๋อ อ๋อ มันเป็นงี้นี่เอง อืมมีคุกกี้คุกกี้ปุ๊ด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 แม่เหรอ อ๋อ โอ้โห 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 เก่งจังเลยว่ะ โอ้โห แม่เก่งจัง อือเออเออเอาเอาเอา <laughs> สนุกใหญ่ Happy birthday ด้วย โอ้โห โอ้โห พูดมากจังเลย อะไร Happy birthday ด้วย Happy birthday เออ อ้าวอ้าว อ้าว เอาเข้าไป เอาเข้าไป อ่าอ่าอ่าโอ้โห อารมณ์ดีอ่ะ อือหือ Happy birthday เหรอ อือหือ Happy birthday to you ด้วยโทรอีกแล้ว <laughs>